สวัสดีครับท่านผู้ชมยอด channel boxing นะครับวันนี้หยิบเอาไฮไลท์ไฟมันๆมาฝากกันเช่นเคย วันนี้ชมตำนานที่ยิ่งใหญ่นะครับไมค์ ไทสัน ขึ้นมาเจอกับเลนน็อก ลูอิสนะครับไฟนี้ ก็คงจะผ่านสายตาของแฟนมวยชาวไทยมาพอสมควร เป็นไฟที่ไมค์ ไทสันนี่แพ้น็อกให้กับเลนน็อก ลูอิสนะครับขึ้นมาชิงแชมป์ ในช่วงบั้นปลายหรือว่าช่วงที่โรยราของไทสัน เนี่ยไทสันหัวโล้นเกรียนๆเลนน็อก ลูอิสก็กาดซ้ายออกนะครับ สลับกาดต่อยกับไทสันได้ดีไฟนี้ เนี่ยยักษ์ชนยักษ์ยักษ์ในตำนานทั้งคู่นะครับ นิ้วจังหวะนะนี่จังหวะที่ลุยออกซ้ายแล้วก็ ตวัดฮุกซ้ายนะดักมวยเดินบุกเดินจี้อย่างนี้นะ โอ้โหแฟนๆนี่ลุกฮือเลย อยากดูอยากเห็นไทสันโดนน็อกหรือว่าอยากเห็นลูอิสโดนน็อกนะครับนี่หมดยกเอาขึ้นมายกนี้ใส่กัน เหมือนกับไทสันพยายามที่จะสู้นะแต่ไฟนี้ แรงปะทะหรือว่าการออกหมัดนี่ ช้ากว่าลูอิสเยอะเลยนะเพราะว่าเป็นช่วงบั้นปลายของการค้ากำปั้น ของไมค์ ไทสันนะครับนี่นะโดนต่อยแล้วก็โดนกดลงไป นะ ทิ่มขวาแล้วก็กดนะอันนี้กดลงไปแล้วก็ตามด้วยนะครับนี่ ขึ้นมาอีกก็ลูอิสก็ อย่างอาศัยช่วงชกที่ยาวแล้วก็ความสด นะออกหมัดที่คมหนักหน่วงรุนแรง ใส่ไทสันไม่หยุดนะทำให้ไทสันนี่ต้อง พ่ายน็อกไปนะครับในไฟนี้ ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับขึ้นมาสู้แบบดูเดือดเลยแฟนๆได้ลุ้นกันทุกยกเลย ลุยก็ผลักออกไป ทิ้งขวานะนี่หมัดอย่างนี้เนี่ยไทสันนี่กับซึมไปนะโดนบ่อยๆโดนเยอะๆนี่ซึมไปเลยนะครับ นี่ซึมเหมือนกับ คิดได้แต่ทำไม่ได้ว่างั้นนะตามภาษามวยเนี่ยโดนขวาเต็มๆน้ำกระจายนะครับนี่ ดูจังหวะภาพช้านะปั้งเนี่ยหมัดนี้ถึงกับเซ่อไปเลย ยังสู้นะแต่ว่ายัง ทำอะไรลุยไม่ได้นะครับลุยก็พยายามที่จะ นี่นะฮะโดนหมัดโดนชุดนี้นะครับ ชุดนี้เข้าไปนี่ถึงกับหงายท้องเลยนะนี่นะโดนเนี่ยถึงกับ ก้นเตี้ยนี่แล้วก็ นี่แหละดอกนี้แหละแพ้ไปนะครับ อีกไฟหนึ่งก็เป็นไฟที่ไทสันเจอกับโฮลิฟิล เป็นไฟที่ สู้กันมันเหมือนกันนะเดอะลินดิว อีแวนเดอร์โฮลิฟิลกับไมค์ไทสันนะครับนี่ขึ้นมาใส่กันเลย มวย fighter ด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วนะไม่มีหนีกัน นี่แลกหมัดกัน โอ้โหแฟนๆนี่ทุกอกทุกใจ นะ นี่หมดยกแล้วก็ยังมีแถมนะ แต่บทสรุปสุดท้ายก็ เป็นการแพ้ให้กับโฮลิฟิลเหมือนเดิมนะนี่โดนหมัดฮุกซ้ายของโฮลิฟิลนะครับ นี่หมัดฮุก หมัดงัดอัปเปอร์คัตของโฮลิฟิลนี่ ใช้ได้ผลนะ ไฟนี้ไม่ใช่ไฟที่กัดหูกันนะเป็นไฟอีก ไฟหนึ่งนะครับ ไอ้ไฟที่กัดหูต่างหาก <laughs> นี่ไฟนี้ขึ้นมาเนี่ยไทสันนี่ก็ โอ้โหโฮลิฟิลนี่ก็สู้ยิบตานะครับเลลินิวไม่หนีใครอยู่แล้วนะจะเล็กจะใหญ่นี่ใส่กันมันหยด ไม่มีหนีจริงๆ นี่โอ้ยเนี่ยโดนหมัดซ้ายอย่างนี้นะมวยมุดมวยเดินนี่โดนงัดโดนดักด้วยหมัด อัปเปอร์คัตอย่างนี้เนี่ยหงายท้องเนี่ยครับนี่ โดนไปหนึ่งนับนะ แล้วก็ยังไม่ท้อเดินเข้ามาลินนิวก็ผลักออกไปกระแทกแยบไปทีนึง กระแทกแยบใส่ไทสันไป แล้วก็ค่อยๆงัด นะไม่มีหนีจริงๆนะมวยคู่นี้นะ fighter ด้วยกันทั้งคู่นะครับ โอ้โหไทสันก็ทิ้งขวามา โฮลิฟิลก็ยืนสู้เลยยืนซดเลยวะเนี่ยไม่มีหนีรู้แล้วว่าไทสันโดนเป็นยังไง นะ โดนโอ้ยหมดยกไปขึ้นมายกนี้โฮลิฟิลรัวรัวงัด 2-3 หมัดงัดอัปเปอร์คัต 2-3 หมัดกรรมการต้องโบกมือเลย นะโอ้ยโดนหนักจริงๆนะครับนี่แหละ ไฮไลท์ไฟมันนะครับวันนี้ หยิบมาฝากกันคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ